เอาตั้งแต่ตื่นนอนอ่ะพอจะรู้บ้างไหมเนี่ย
รู้เจ้าค่ะพระอาจารย์
จากหลับไปแล้วแล้วตื่นนอนขึ้นมา มันรู้อะไรบ้างปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ก็รู้ว่าหนาว หนาวไม่ได้ห่มผ้านะ
ก็ให้เรียนรู้
หลับ เอาเย็นจังหนาว
แล้วเวลาจะไปเข้าห้องน้ำแก้ทุกข์
ก็สัญญาณนั้นเขาก็บอกมาเอง
ให้เขาบอกเราบ้าง
ว่าอันนี้บอก
ปกติเราเคยบอกเขาไหม
ว่า ก็ บอกอยู่เจ้าค่ะเป็นบาง
บอกเขาว่าไงอ่ะ
บอกว่าเออเออรู้สึก ปวดห้องน้ำนะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือ
บอกเป็นบัญญัติเหรอ
เป็นบัญญัติ
บอกว่าหายแล้วก็ได้จะได้ไม่ต้องไป
อ๋อแล้วเจ้าค่ะ
มันอยู่ที่เราบอกมันหรือเปล่า
มันก็ไม่หายนะต้องไป
ก็นั่นน่ะสิมันไม่ได้อยู่ที่เราบอก
ใช่
ให้เขาบอกเราบ้างสิ
เขาน่ะบอกเราแต่เราต้องไป
ก็นั่นแหละ
ถ้าเราไปบอกเขาเนี่ยเขาไม่ไปแน่นอน
ก็นั่นน่ะสิไม่ได้อยู่
แต่เขาน่ะบอกเราถ้าเราไม่ไปถึงจะลาดตรงนั้นเลยพระอาจารย์
มันอยู่ที่เราบอกหรือว่าเขาบอกเรา
ใช่ เขาบอกเรา
นั่นน่ะให้เขาเรียนรู้ที่เขาบอกเราสิ
เรารู้สึก เรารู้สึกตัวว่าเออเขาบอกเราแล้วนะเราต้องไป
นั่นแหละให้
ปลดทุกข์ตรงนี้แล้วนะคือสัญญาณจะบอกเราเอง
นั่นแหละให้เรียนรู้ ให้เรียนรู้กับธรรมชาติเขาอย่างนั้นบ้าง
นะ
ไม่ใช่อยู่ที่เราบอก
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่เรานึก
คือพูดคำผิด <chuckles> พูดสลับกัน
ไม่ได้มีคำพูดอะไร
เจ้าค่ะ
เวลาที่เขารู้สึกอ่ะเขาไม่มีคำพูด
ใช่ใช่เขา
แต่ถ้าเรานึกบอกอ่ะมันมีคำพูด
ก็จะปรากฏให้เราเห็นให้เรารู้เองเจ้า
แล้วมันทุกข์ที่ไหนทุกข์อะไร แล้วเวลาไปดังนั้นน่ะเรียนรู้กับเขา
ค่ะได้เจ้าค่ะ
ที่เราแก้ทุกข์อ่ะ
ได้เจ้า
เห็นไหม วันวันหนึ่งแก้ทุกข์กี่ครั้งเนี่ย
อ๋อ
แล้วต้องบอกเขาทุกเรื่องทุกครั้งไหม
ไม่ได้บอกเขาบอกเราจ้ะค่ะเขาเป็นคนเขาเป็นเจ้านายเราแล้ว
ให้เขาบอกเราบ้าง ก็ใช่ถ้าเราไปเป็นเจ้านายไปกำกับการแสดงเขาอยู่โอ้ย
เราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ได้ดูละครหรอก
เหนือธรรมชาติแล้วเจ้าค่ะ
ไปหัดละคร
ใช่
เห็นไหม
นะเป็นละครไม่นะเจ้า
เป็นละครขันธ์ห้าละครหนังใบ้
ใช่เจ้าค่ะอยู่กับนางใบ้อยู่ตลอด
ดูหนังใบ้นั่นแหละไม่ต้องไปกำกับการแสดงไม่ต้องบอกเขาหรอกให้เขาบอกเราบ้าง
โอ้โหเขาเก่งกว่าเราเยอะ
ก็ใช่อะที่
เก่งเยอะมากเพิ่งมารู้ว่า
ให้เราเรียนรู้กับเขาเท่านั้นแหละให้เขาสอนเรา
โอ้โห
เรียกว่าให้ธรรมชาติเป็นครูเขาสอนเรา
ใช่จ้ะ
เราไม่ต้องไปสอนเขาหรอกไม่ต้องไปบอกเขา
โอ้บอกเขาก็ไม่ฟังเจ้า
ใช่มันคนละเรื่องกันเวลาบอกก็อยู่อีกที่หนึ่งเวลารู้สึกก็อยู่อีกที่หนึ่ง
<chuckles> บังคับเขาไม่ได้เลย ใช่ ใช่ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์
เคยเห็นไหมเวลาบอกอะมันอยู่ที่ไหน
โอ้โห บอกสมมติว่าเนี่ยฉัน เขากระหายน้ำนะแต่เราไม่เอาน้ำให้เขาดื่ม
เราบอกว่าหายแล้วก็หายอะ
โอ้โห
บอกเขาติจะได้ไม่ต้องดื่มน้ำ
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์หายแล้ว
แล้วเวลากระหายมันอยู่ที่ไหนอะ
กระหายมันอยู่ที่ความรู้สึกของเขา
อยู่ที่คอ
ที่คอ
ไม่ใช่อยู่ที่การคิดนึก
ความรู้สึกว่ามันแห้งคอแห้ง
นั่นแหละคอมันแห้งนั่นแหละกระหายน้ำตรงนั้น
เขาจะส่งขึ้นมาเลย ว่าคอแห้ง
เนี่ยให้ธรรมชาติเขาบอกเราบ้าง แล้วเวลาแก้ทุกข์อ่ะก็ไม่ต้องไปบอกเขา
เจ้าค่ะ
มันก็เอาน้ำมาดื่มมันก็แก้ทุกข์กันแหละ
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์
นะ ก็ง่ายนิดเดียวอะถ้าเข้าใจแล้วไม่ต้องมีคำพูดอะไรหรอก
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์
จะใช้คำพูดเวลาสื่อให้รู้ว่ามันอะไรเท่านั้นเอง
เหมือนเราเอ๊ะ2
สื่อให้รู้
วันแล้วไม่ได้สระผมธรรมชาติเขาจะบอกเองว่าคันอ๋อรู้สึกว่าคันอ๋อต้องสระผมให้เธอแล้วนะฉัน
นั่นแหละให้ไปเรียนรู้เขาบอกให้เรารู้ว่ามันต้องทำอะไร
ก็เลยบอกว่า
แล้วเวลาทำอ่ะ รู้อีกไหม อีกตอนที่มันคันก็อย่างนี้ตอนที่ไปแก้ทุกข์คันก็อีกอย่างหนึ่ง ไปตอนที่ไปอาบน้ำสระผมก็อีกอย่างแล้วรู้ไหมนั่นแหละ
อืม
นะต้องมีอะไรธรรมชาติที่ไปรู้เขาตรงเนี้ย เรียกว่าความเพียรสติ
ความเพียรสติ
สัมปชัญญะอะไรตรงนี้เนี่ยมาฝึกรู้แล้วก็ความเพียรสติสัมปชัญญะเขาก็ไม่มีชื่อ
อืม
เขาเป็นปรมัตถ์เป็นใบ้เหมือนกัน
อ๋อจ้ะ
ใช่ไหมและอาการที่มันคันก็เป็นปรมัตถ์เป็นใบ้เหมือนกันใช่ไหม
อาการที่หิวก็เหมือนกัน
มันเป็นใบ้เหมือนกันนั่นแหละให้ธรรมชาติตรงนี้เขาสอนเราทุกเรื่องเลยอ่ะ
เอาให้ธรรมชาติ เป็น
ถ้าเข้าใจแล้วก็ สนุกมากเลยตรงนี้สนุกกับการเรียนรู้กับเขา เพราะเราบอกเขามานานแล้วมันไม่เจอของจริงกับเขาหรอกเรียนรู้ของจริงเลยให้เขาบอกเรา เนี่ย
เหมือนเราตื่นขึ้นมาเนี่ยอ๋อเรารู้สึกว่าเออกลิ่นเขาจะออกมาเลย เรารู้อ๋อฉันต้องไป
นั่นแหละให้เขาบอกเรา
ทำความสะอาดให้เธอแล้วนะ
แล้วเวลาไปแปรงฟันทำความสะอาดตรงนั้นนะไปเรียนรู้กับเขาอีก
ค่ะเจ้าค่ะ
นะไม่ใช่รู้แค่ ทุกข์แล้วก็ไปแล่นไปห้องน้ำแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็ ยังไม่รู้อีกอย่างนั้นก็ไม่ได้อะ เรียนรู้เขาทุกกระบวนท่าที่ไปที่แก้ทุกข์ต่างๆนั่นแหละตั้งแต่ตื่นจนหลับอะ
ใช่ ใช่
เขาก็มีอย่างเงี้ย ทุกวัน
บางครั้งนะพระอาจารย์เจ้าค่ะตอนเย็นเอ๊ะทำไมมันเย็นจังเราไม่อยากจะอาบน้ำอ่ะสัญญาณเขายังไม่อยากจะอาบน้ำอ่ะเพราะเขายังไม่ได้ทุกข์อ่ะเขายังเย็นอยู่ยัง
เขาไม่อยาก ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันอยู่คนเดียวนอนคนเดียวไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
อืมเจ้าค่ะพระอาจารย์
อยู่ได้
อันนั้นไม่ต้องไปฝืนเขาเนาะเอาแล้วเขายังไม่ได้อะไรเอาเขาไปอาบมันเหมือนไม่มันเหมือนเราไปสั่งเขา
อย่าไปฝืนเขา นั่นเอง เราไปควบคุมบังคับเขา
มันควบคุมบังคับเขาไปอาบน้ำอ่ะเพราะ
แต่เวลาไปอาบไปแก้ทุกข์อ่ะ ต้องไปเรียนรู้กับเขาตรงนั้นอีกเรียนรู้กับเขา
ได้ได้
อยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอก
เจ้าค่ะ
รวมไปถึงเรื่องอื่นด้วย
หลายๆเรื่องเจ้าค่ะ
ทุกเรื่องเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม พอเราอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีใครมานั่นกับเราหรอกเนี่ย
เพราะเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะได้รู้ว่าเออความที่มันเกิดขึ้นน่ะไม่ใช่เราไปสั่งเขาเขาซะอีกสั่งเรา
ให้เขามารายงานให้เราเขารู้
ให้เขาไล่ ใช่เจ้าค่ะ
ว่าเขาทุกข์ที่ไหนจำเป็นยังไงนะนั่นแหละ
ได้
ให้ธรรมชาติเขา รายงานให้รู้
จะค่อยๆค่อยๆรู้ไป
ใช่
เจ้าค่ะพระ
วันนั้นไม่ต้องทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษอย่างที่เราเคยทำนั่นหรอก
โอ้เจ้า
เพราะว่าคนส่วนมากคิดว่าการปฏิบัติมันมีพิเศษ เดี๋ยวนี้ไม่มีพิเศษอะไรหรอก
อืม
ปฏิบัติแบบธรรมชาติ
ใช่
ธรรมชาติเนี่ยเขาไร้รูปแบบ แต่ถ้าเราทำพิเศษขึ้นมามันมีรูปแบบ
กลายเป็นเราไปเป็นเจ้าบังคับเขา
แล้วมันจะปิดบังธรรมชาติ
มันจะปิดบังตรง
เพราะธรรมชาติมันไร้รูปแบบแต่เราไปสร้างรูปแบบกับมันขึ้นมา เหมือนกับไปสร้างกำแพงปิดกั้น
เจ้าค่ะ
แต่ธรรมชาติมันก็เกิดของมัน แต่ไม่รู้จักมันเนี่ยเพราะนั้นเรียนรู้กับมัน
ทั้งๆที่มันอยู่กับเรามาตั้ง50 กว่าปี
ก็ตั้งแต่เกิดมาแล้วว่าได้อัตภาพร่างกายยาววาหนาคืบฟางถอกพร้อมทั้งจิตใจเนี่ยได้อัตภาพขันธ์ห้ามาแล้ว
50 กว่าปีเรายังไม่รู้
แต่เราอ่ะไม่ได้เรียนรู้กับมัน
เราคิดว่าเราเป็นคนไปสั่งเขา
เรามีอำนาจควบคุมบังคับได้แต่จริงๆของมันอ่ะไม่ได้อยู่ในอำนาจของใครเลยมันเป็นอนัตตา ควบคุมบังคับไม่ได้แต่เขาเกิดจากเหตุปัจจัยของเขา เนี่ยให้เรียนรู้กับเขาแล้วก็อนุโลมตามธรรมชาติเขา มันก็จะไม่มีภาระไม่เหนื่อยไม่หนักไม่มีผลข้างเคียง ไม่มึนไม่ปวดไม่เครียด
วันแรกที่มาคุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าเราก็ประกอบหนังใบ้นี่เอง
ก็เขาเป็นหนังใบ้อยู่แล้ว
เราก็เลยไป เป็นหนังใบ้ของเขาอยู่แล้วแต่เราไม่รู้
แต่เราไปพากไปกำกับการแสดง
เราใช่ใช่ใช่เป็นพาเขานั่งพาไปพุทโธพาไปดูหมุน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 พาเขา
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นนะใครเป็นคนทำล่ะแล้วใครเดือดร้อนล่ะใครนอนไม่หลับอ่ะใครมึนใครเครียดล่ะ
บังคับเขาไปหมด ก็ ก็ตัวเรานอนไม่หลับ
ก็เราเป็นคนไปสร้างเขาขึ้นมา
เครียด ใช่สร้างกำกับการแสดงโด
ต้องไปเรียนรู้ตัวนี้
ยนี่เลยโดยจิต
จริงๆแล้วต้องเรียนรู้ตัวนี้ว่าตรงนี้คือเป็นผู้กำกับการแสดงเขาไม่ได้ดูละครหรอกแต่ไปกำกับการแสดงละครเขา
ใช่ จะเป็นนายเขาเลยทีนี้
จริงๆแล้วให้เราเรียนรู้กับเขาเท่านั้นแหละ
ใช่
เนี่ยอันนี้จริงบอกเนี่ยบอกให้รู้
แต่สองวันเนี่ยที่พระอาจารย์แกะตรงนี้แล้วโยมไปที่พระอาจารย์บอกว่าเออได้ยินเสียงก็ได้ยินเสียงได้อะไรก็
ก็เขามาก็มาไปก็ไปเราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรเขา
ไปก็ไปไม่ต้องเปิดประตูรับแขกเราไม่ได้สนใจก็รู้ว่าเขามาแต่เราไม่ได้สนใจ
แต่ที่
ก็เลยหลับอยู่สองคืนแล้ว
โยมส้มทำมันไม่ได้รู้แค่นี้แม้แต่ตั้งใจจิตคิดชักชวนจะทำตรงนั้นก็ยังไม่รู้
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์
คิดจะปฏิบัติน่ะคิดจะทำสมาธิอ่ะคิดจะบริกรรมพุทโธอะไรตรงนั้นน่ะต้องรู้ตรงนี้ก่อน พอรู้แล้วไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก ให้ธรรมชาติเขาสอนเราบ้างเราสอนเขามานานแล้ว ทำมากี่ปีแล้วไม่ไปไหนหรอก
ใช่
ประเภทพายเรืออยู่ในอ่างไม่ไปไหนหรอก
ใช่เจ้า
พายเรือไม่แก้เชือก
ใช่เจ้า
ใช่ไหมหรือถ้าเป็นรถก็แบบ เบรกมืออ่ะ เคยมีไหมรถของโยมมีเบรกมือไหม
มี มีเจ้าค่ะ
นั่นแหละแล้วเวลาติดเครื่องแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วเบรกมือก็ไม่คลายออก
ไม่คลายออก
แบบนั้นน่ะแล้วไปไหนอ่ะ ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ก็วนอยู่ตรงนี้
วนอยู่ที่เดิมแบบนั้นแหละ อันเนี้ยน่าจะ อุปมาตรงนี้น่าจะสมเหตุผลหน่อยนะ ที่อาตมาบอกพายเรือไม่แก้เชือกอะมันเหมือนอยู่ในเรือเพราะอาตมามันเคยใช้เรือไม่เคยใช้รถอะ แต่นี้ต้องอุปมาแบบใช้รถบ้างนะเนี่ยประเภทเนี่ย เบรกมืออะ
ใช่เจ้าค่ะ
นะ ไอ้ตรงอื่นก็ติดเครื่องแล้ว เร่งเครื่องแล้วใส่เกียร์ใส่คลัตช์แล้วแต่เบรกมือไม่คลายออกอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วไปไหนอะเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ทำไปอย่างนั้นนะ แล้วก็เร่งเครื่องไปจนน้ำมันหมดก็ไม่ไปไหนหรอก
ใช่เจ้า หมดหลายถังแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็นั่นน่ะสิ แล้วทำไงถึงจะเอาเบรกมือออกนะแล้วก็ใส่เกียร์ใส่คลัตช์แล้วก็ไปใช่ไหม
ให้รู้ตามความเป็นจริง
เนี่ยให้กลับมารู้ธรรมชาติตามความเป็นจริงของเขา พอเข้าใจตรงนี้แล้วก็ไม่ยากหรอก แต่ว่าที่เราทำไว้มันเป็นบทเรียนนะ อย่าไปคิดว่าที่ทำไปแล้วเนี่ยมันโอ๊ยทำมาตั้งนานแล้วเสียเวลา ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ได้เสียดายนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
นั่นนะเป็นบทเรียน
แต่ว่าเราตัวนั้นเรายังไม่รู้
มันยังไม่รู้แล้วก็ที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะ
เราคิดว่าเราทำถูกแล้ว
ไปทำยังไงกับเขาไว้แล้วนอนไม่หลับแล้วต่อมาก็ต้องไปเรียนรู้
อ่า
แล้วมันถึงจะผ่อนคลายพอมันผ่อนคลายแล้วพักผ่อนแล้วเดี๋ยวมันก็หลับ
ได้
ก็แค่นี้แหละนะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยากหรอก
ได้เจ้าค่ะพระอาจารย์
นะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะคุยกันนาน แต่อย่างโยมส้มนี่ยังคุยกันแค่2 ครั้งเองอะเนี่ยยังเข้าใจได้ง่าย
เจ้าค่ะ
อย่าถ้าอย่างเงี้ยก็คุยกันรู้เรื่องนะแล้วอาตมาก็ไม่เหนื่อยอะ
ได้เจ้า
ที่อาตมาเหนื่อยเพราะว่า คุยกันกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เรื่องคนฟังเอาไปใช้ไม่ได้ ทุกเรื่องอะนะแม้แต่คิดจะปฏิบัติก็ไม่รู้ มารู้อีกทีก็มีผลข้างเคียงแล้ว มึนปวดเครียดเกร็งนอนไม่หลับอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ณตอนนั้นที่คุยกับพระอาจารย์ไป2-3 ครั้งเนาะเจ้าค่ะแต่ทีเนี้ยโดยที่ไม่เข้าใจที
ก็ใช่มันจากการ
ก็แต่
มันเกี่ยวกับสื่อที่อาตมาบอกว่ามันเข้าใจอยู่สองระดับ
ใช่ ใช่เจ้า
การปฏิบัติแล้วเข้าใจก็อย่างหนึ่งเข้าใจแล้วจะสื่อให้คนอื่นเข้าใจเอาไปใช้ในการปฏิบัติมันก็ยากกว่านี้ไง
ใช่เจ้า
ตรงนี้มันต้อง มีสื่ออะไรสักอย่างที่ คนฟังแล้วเขาเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้แบบนั้นไอ้ตรงนี้ยากอยู่เหมือนกัน
ใช่เจ้าค่ะ
บางทีต้องใช้สื่อของผู้ปฏิบัติเอง
ได้เจ้า
นะ
แล้ว โยมก็คิดว่าเอออย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะก็ได้ขึ้นมาอยู่เจ้าค่ะแต่ไม่ได้ต่อเนื่องนะเจ้าค่ะก็เอาที่เดิมๆกลับมาอีกนะเจ้า
ก็นั่นน่ะสิ
ทีนี้
แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนน่ะ
ใช่ไม่ชัดเจนตอนนั้น
แต่ถ้าชัดเจนแล้วมันแค่เรียนรู้
แต่ณตอนนี้ชัดเจนเลยเจ้า
แขกมาก็เรียนรู้
เจนมาก ใช่
แต่ไม่รับแขกไม่ไล่แขกเนี่ยเหมือนรถมาก็มาก็รู้ไปก็ไป
แต่ไม่รับแขกไม่ไล่แขก ไปก็ไป
แค่นั้นแหละ
ก็เราเคยทำไว้เขาก็มาเยี่ยมเยี่ยมเราแต่เราก็โอ้รู้แล้วว่าเธอมานะเราก็ไม่เป็นไร
ก็ใช่เขาจะมาเองตรงนี้ มาแต่เราก็เรียนรู้เท่านั้น
เราไม่ได้กังวลอะไรเลยเธอมาเธอไม่มีปัญหา
นั่นแหละไม่ต้องไปปักสายไล่ส่งไม่ต้องปฏิเสธรับแขกอะไรก็
ไม่ได้
ปิดประตูพักผ่อน
ค่ะ
ผ่อนคลายเดี๋ยวก็หลับแล้ว
เจ้าค่ะ แค่รู้ว่ามาแล้วนะก็ไม่เป็นไร
ก็รู้ว่ามารู้ว่าไปแต่เมื่อก่อนเนี้ย ทำไมไม่รู้เนาะ
รู้ว่ามาก็เอาซะเลย
ใครๆเข้ามาก็ล็อกเอาไว้
ประมาณ <laughs> เอาซะเลยโอ้มาแล้วเหรอเออดีดียังไม่ไปไหนก็อัดไปซะเลยสมาธิเลย
นะมันเหมือนกับขันชนะอ่ะ
อ๋อเจ้าค่ะเหมือนพระอาจารย์
ขันไปขันมาเชือกก็ขาดเลย
ใช่ ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์บอกว่าขันอย่านอกอย่างนั้น
นั่นแหละมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็เอาเขาไว้
ใช่ เอา
ขันเขาไว้ขันชนะ
เธอมาใช่ไหมเธอให้ฉันนั่งสมาธิใช่ไหมใช่โอเคฉันจะนั่ง
แต่มันเกิดจากความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องอ่ะเข้าใจว่าทำอย่างนั้นแล้วมันจะหลับสบายอะไรอย่างนั้นแหละ
อัดเข้าไป อ่า มันจะหลับสบายเธอมาแล้วฉันนั่งสมาธิ
แต่ไม่ได้ฉุกคิดว่าเอ๊ะมันไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้
สมาธิรวมแล้วมันจะหลับ แต่แข็งมาก
เนี่ยที่ไปเรียนรู้ที่บอกให้ไปเรียนรู้เนี่ย ก็รู้เข้ามาเข้าไปเท่านั้นเองก็ไม่ต้องทำอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็พักผ่อนหรือผ่อนคลายเดี๋ยวก็หลับสบาย
เจ้าค่ะพระอาจารย์
เข้าใจแล้วก็ไม่ยากหรอกเห็นไหม
โหหลับหลับจนน้องอะไรนะเอากระเป็นโตไปให้
ก็ไม่ต้องห่วงหรอก
ก็ไม่ยังไม่ตื่น
เดี๋ยวเขาก็เอามาตั้งไว้หน้าห้องเองนั่นแหละนะ
เจ้าค่ะ แล้วก็หลับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
เจ้าค่ะ
นะ
หลับดี
และอีกอย่างหนึ่ง
2 วันแล้ว หลับตาบวม
เราพักผ่อน
เจ้าค่ะ
ให้เต็มที่ตรงนี้
เพราะ ณตอนนั้นเราไม่ได้หลับเลยนะ
เพราะว่ามันไม่ได้หลับมานานแล้วเป็นแรมเดือนแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ไม่ได้หลับเลยมานานแล้ว นะคะเจ้าค่ะ
อันนี้เราต้องมาแบบธรรมดาธรรมชาติ เอาสรุปแล้วก็คือมาให้ธรรมชาติสอนเราบ้าง
เจ้าค่ะค่ะ
เพราะเราสอนธรรมชาติเขามานานแล้ว
เราสอนมานานเกิน
อันนี้ให้ธรรมชาติเขาสอนเขา แล้วไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ใช่
นะ ให้เรียนรู้กับเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรนะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เขาปกติอ่ะ เขาไม่รู้เราก็ไม่เดือดร้อนกับเขา
ได้เจ้า
อย่าไปเดือดร้อนกับเขาอย่าไปทำสมาธิอย่าไปทำนู่นนี่นั่นให้เขารู้อ่ะ ไม่ต้องหรอกนะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ก็เดินนั่งนอน
ก็เดินปกติธรรมดาไม่ต้องกำหนดอะไร
เป็นไม่ได้กำหนดเจ้าค่ะเดินเดินก็เดินธรรมดาแค่ก็เดินมาธรรมดาไม่ได้
เดินปกติธรรมดา เดินแบบผ่อนคลาย
ปกติเดินมาเนี่ยจะ